บสวัสดีเพื่อนๆ ที่อยู่ในห้องสร้าง diamond
โอ้ยกับแห้งมาต้องลุก
325 ล้าน นะครับ diamond ด้วยกันนะครับ สวัสดีผู้นำที่ได้จำจากห้องสร้าง diamond กันไปอีกหลายๆสิบห้องเลย สำรวจตรวจไมค์ด้วยนะครับสำรวจตรวจไมค์กันด้วยเนาะพี่ต่อยดูได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณโค้ชประยูนพุ่มพวงรูบี้ของเรา รวมถึงพี่สุรชัยอินเจริญที่มาดูแลห้องเรียนให้เราตอนที่ 49 นาฬิกาทุกๆวันครับ ขอบคุณพี่ต้อยนะครับพี่นีรนุชศรีเมฆ นะครับผู้ ใช้คำว่าผู้ อ่านข่าวเลยก็ว่าได้นะครับระดับประเทศแล้วก็วันนี้มาเป็น คณะผู้บริหารของห้องสร้างไดมอนด์ให้ท่านให้เกียรติมาเป็น MC ในภาค 6 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาโดยประมาณนะครับโดยประมาณขอบคุณมากๆครับพี่ต้อย นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เกสของเรา ผมขออนุญาตนะครับเรียกว่าโค้ชครู นะครับพูดคำว่าครูได้แบบเต็มปากเลยทีเดียวน้องชายผมคนนี้ สุดยอดครับ สุดยอดของความเป็นผู้นำนะครับทั้งจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ทั้งร่างกายด้วยหัวใจจริงๆขอบคุณมากๆกับการมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องเรานะครับ ต้องบอกว่าผมฟังนะครับผมเปิดฟังในรถ นะครับขับรถมาส่วนกลางครับขับรถมาส่วนกลางเสร็จภารกิจ จากจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็จะเจอกันแน่นอน เปิดฟังแล้วมันอึ้งอ่ะมันทึ่งอ่ะ กับสิ่งที่โค้ชครูของเรานะครับโค้ชกิตอาจารย์กิตภูมิพัฒนสุภพิษท่านได้ มาแบ่งปันวันนี้ บอกได้เลยนะครับว่าคลิปเสียงตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆมีประโยชน์กับพวกเรานะครับต้องเอาไปฟังกันซ้ำๆบ่อยๆเลยทีเดียว นะครับก็ แบบ นะครับก็วันนี้ ภารกิจมากมายที่พวกเราใน T2R ได้ ทำงานทำกันมาทุกๆวันนะฮะเป็นภารกิจที่มันมีความสุข เป็นภารกิจนะครับที่เราทำยิ่งทำนะฮะก็ยิ่งสนุกกับมัน ยิ่งมีความสุขกับมันฮะ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาผมก่อนเลยนะครับ ท่านประธานของเราครับท่านดร.สรวัฒน์ไพศาลสรวัฒน์นะครับแล้วก็บอสรุ้งพัฒนารีไพศาลสรวัฒน์นะครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับอันมหาเศรษฐีอันนี้นะครับให้กับผมนะแล้วก็อีกหลายๆคนนะที่ได้รับ ถ่ายทอดประสิทธิ์ประสาทวิชา T2R ลงมาให้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะที่วันนี้ใส่หมวกอีกหนึ่งใบด้วยนะครับเป็น upline สูงสุดของพวกเราไม่มีท่านก็ไม่มีเราครับช่วยกันกดหัวใจนะครับกดหัวใจรัวๆกดหัวใจกระหน่ำกระหน่ำนะครับแล้วก็ส่งช่อดอกไม้ให้กับบอสของเราทั้งสองคนด้วยครับ ดีใจนะครับ ดีใจทุกวันเลยทีเดียวที่ผู้นำของเรานะครับได้ นิดนึงนะครับ คณะผู้บริหารนะครับก็ได้พาเกสต่างๆนะครับเข้ามาแบ่งปันให้เราทุกๆวัน นะครับขอบคุณครับอันนี้ต้องขอบคุณยังโค้ชนุชนะครับธันวรินทร์ปวีทัพ ที่ได้นำพา เกสที่มีความสามารถนะครับแต่ละวันแต่ละวันให้กับพวกเรานะครับได้ฟังกันทุกวันเลย แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ได้จำจากห้องสร้างไดมอนด์ไปให้กับพวกเราด้วย ก็ เมื่อวานนี้นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันเมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณ
เป็นที่อะไรของน้องเขาก็ ไอ้ปอยก็จบเขาก็จบ
พี่เบิ้ม
ไอ้ปอยก็เชื่อแวววาอยู่แล้วสองคนรวมเงินกัน
นะครับแล้วก็พี่เล็ก ผู้นำนะครับแล้วก็
ไอ้เอ๋ไอ้ออนคนเดียวเท่านั้นนะที่เงินรวมกันแล้วซื้อบ้านไม่ได้
พี่ศักดิ์
จริงว่า
ใครเปิดไมค์คะใครเปิดไมค์
คนอื่นเขาเนี่ยเอานี่ดูคู่นี้ ดูคู่นี้ นี่เอ็มเห็นอยู่เนี่ยเขาทำงานอะไร ไม่ได้เป็นหลัก ถูกต้องเป็นหลักนะแต่เงินเดือนไม่ได้เยอะแต่ทำไมเขา
คุณชา
ผู้นำดู
ซื้อได้
นนท์ค่ะ
ด้วยนะครับผู้นำของเรานะครับ
กู้ธนาคารผ่อน
คุณชานนท์คะเดี๋ยวโดนลบออกนะ
ความลับนะครับความลับท่านรั่วไหล
ก็ใช่แต่ว่า อย่างน้อยเขาได้ลนได้แต่ทำไมเอ๋ไอออนมันไม่คิดอ่ะ
ดึงนะครับผู้นำดูด้วยครับท่านอยู่กับเราหรือเปล่า นะครับให้ผู้นำเช็คเลยครับ คณะผู้บริหารขอบคุณมากครับขอบคุณมากเสียงเงียบไปแล้วแต่บางทีบางครั้งเราก็เผลอมือไปโดนลั่นมาปึ้งเดียวความลับ ของเรานี้รั่วไหลเพื่อนๆเราร่วมพันคนได้ยินเลยนะครับ <laughs> ได้ยินเลยนะครับความลับจะไม่ได้ความลับอีกต่อไปนั่นเองขอบคุณครับ เอาแหละ เมื่อวานนี้นะต้องขอบคุณพี่เบิ้มของเรานะครับสุรเชษฐ์โพงามกับพี่เล็ก นะครับ คู่ชีวิตของท่านก็ได้จัดการประชุมนะครับที่อำเภอบ้านโป่ง นะครับอำเภอบ้านโป่ง ให้กับพี่น้องเรานะครับผมเองก็ได้ไปบรรยายด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปกับ ผู้หมวดเสิร์ชหมวดอิทธิพันธ์เวียงแก้ว นะครับขอบคุณพี่ศักดิ์ปากพนัง แล้วก็ลูกชายของท่านน้องเอก รวมถึงสมบัติการันตี นะครับเมื่อวานนี้เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปร่วมงานกัน เชื่อไหมครับว่า อัปเดตให้นะครับสำหรับ พี่เบิ้มนะครับแล้วก็พี่ศักดิ์ด้วย เมื่อวานนี้เป็นนักประกัน เลยนะครับนักประกันมือทอง แล้วก็รักประกันของท่านมาก ท่านกำลังขึ้นนะครับเป็นผู้บริหารหน่วย แล้วก็กำลังจะทำงานทำเพื่อขึ้นไปเป็น ภาคนะครับภาคของ ในจังหวัดราชบุรี เก่งทีเดียวนะครับเก่งทีเดียวเป็นนักประกัน 3-4 ท่านเลยนะครับมาฟัง ขอบคุณพี่ภัยด้วยนะครับที่ มาพาเพื่อนๆมานั่งฟัง นักประกันน่ะ อันนี้เราแบ่งปันนะครับ เราเองผมเองเนี่ย ชีวิตนะครับผ่านเรื่องราวของการประกันมามากกว่า6 ปี เราเข้าใจเขาครับ เราเข้าใจเขาจริงๆนะ เขามาด้วยความเป็นพญาอินทรี เขาก็นั่งศึกษามองเล่านะครับแบบนิ่งเลยนิ่งเลยเพราะว่า ของฉันเนี่ยดีที่สุด ดีที่สุดนะไม่ขอเอ่ยนะครับไม่ขอเอ่ยว่าอยู่บริษัทไหนนะครับ ดีที่สุด แต่น่ารักครับน่ารักน่ารักตรงที่ว่า เขาฟังเขาตั้งใจที่จะฟังเรา นะครับแล้วก็เป็นการทานข้าวไปด้วย ทานข้าวไปด้วยฟังเราตรงนั้นเนี่ยผมบรรยายนะครับผมบรรยายสิ่งที่เขาได้รับเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ 30% 20-30% เท่านั้น 20 ไม่เกิน 30% ในข้อมูลที่ผมให้ไป ธรรมชาตินะครับด้วยบรรยากาศ แบบนั้นเนี่ยเขาก็กินไปด้วยฟังไปด้วยคุยไปด้วยเขาคงจะไม่ได้อะไรมัน นะครับแต่ว่า เฮ้ยมันมีจุดเปลี่ยนอยู่นิดนึงอ่ะ สำหรับสิ่งที่เขาอยากจะรู้ก็คือตัวเลขนะครับเราก็ได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็พอบรรยายเสร็จผมก็มานั่งคุยให้ข้อมูล พี่ผู้หญิงนะครับที่เป็นหัวหน้า บอกอยากจะไปบ้านโค้ช กับซึ่งท่านเองเป็นคนราชบุรี ก็ต้องไปส่งที่ราชบุรีด้วยผมอยาก พี่อยากจะไปบ้านโค้ชนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาได้เอ่ยปากมา แล้วก็เดินทางไปบ้านผม ตอนประมาณนะครับโดยประมาณ 5 โมงเย็น ก็ได้ไปนั่งคุยกันสนทนากัน เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เขาใช้ใจฟัง เขาใช้หัวใจฟังแต่เขาไม่ใช่หูฟัง หูฟังเขาไม่ได้ยิน แต่พอใช้ใจฟังเสร็จ โอ้โหทั้งทีมเลยครับ ทั้งทีมเลย ตื่นเต้นครับอยู่กันถึง 2 ทุ่มเลยทีเดียว เขาบอกเลยครับว่า วันนี้เขาเข้าใจ มองเห็น ตอนที่กินข้าวช่วงกลางวันนะเขายังไม่เข้าใจ แต่วันนี้เขาถามกับสิ่งที่เขาถามก็คือแผนรายได้ของ Top Up to Rich เขาถามลึกลงไปเลยครับแต่ละข้อแต่ละข้อเขียนให้เขาเห็น เปิดม่านตาของเขาออกง้างใจของเขาให้ฟังแบบ ให้หัวใจฟังอึ้งฮะทึ่งมากเลย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มีเงินสมัครวันนี้แน่นอน แต่ฉันเชื่อไหมครับ เขาสมัครได้แค่ไซส์ M อ่ะ ประกันนะ ไม่พร้อมที่จะสมัคร XL แต่ไม่เอาครับ คำถามคือไม่เอาครับอยากจะสมัคร XL เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น ขอเวลาสิ้นเดือนนี้ ขอเวลาสิ้นเดือนนี้ ใจอยากจะสมัคร XL ใจจะขาดทั้งทีมครับ ท่านดูสิครับว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ครับเราไม่รู้หน้าหรอก แต่ผมมองเห็นนะฮะผมมองเห็นถึงความอยากความต้องการของเขาแล้ว ทำให้เขาอยากครับ ทำให้เขาอยาก นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าอยากให้เขาทำตรงนี้สำคัญมากสำคัญมากๆเลยนะครับต้องทำให้เขาอยาก สุดท้าย ก่อนจะขึ้นรถโอ้โห สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้แน่นอนนั่นแหละคือสิ่ง บอกย้ำกับผมตลอดเวลาว่าสิ้นเดือนนี้จะลง XL อย่างเดียวไม่เอาไซส์อื่นแล้วก็ทีมงานทั้งหมดจะลงทั้งหมดเลยจะลงทั้งหมดเลยนะครับสี่ท่านนั้น ทำไมอะครับวันนี้ ระหว่างอุดมการณ์กับอุดมสมบูรณ์ผมก็ได้ใช้คำพูดนี้ กับพี่เขาด้วย ซึ่งผ่านมาเนี่ยถ้าวันนี้มันโอเคเนี่ยมันคงไม่มีปัญหามั้งกับเงิน 17,000 แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าผมจะบอกว่าน้ำตาเขาคลอเบ้าเลยเนี่ย ท่านเชื่อผมไหมครับ น้ำตาคลอเบ้าครับผมได้เจาะลึกลงไปนะครับในเรื่องราวของ อาการ ชีวิตของแต่ละคนที่ได้เดินไป กับงานที่เราทำที่เรารักเหลือเกินที่เราบอกว่ามันใช่ แต่สุดท้ายมันไม่ได้ตอบโจทย์รายได้เราอะ ใช่ครับประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ดี ดีมากด้วย ดีมากเมื่อประมาณ20ปีที่แล้ว ที่เราดูแลคน นะครับเราเอาเรื่องราวดีๆไปบอกเขา แต่ปัจจุบันนี้ ไม่ว่าแบงค์ไม่ว่า บิ๊กซีโลตัส นะครับหรือแม้แต่ โทรศัพท์มาประกันนะฮะทุกอย่างครับ ทุกอย่างนะเขาขายประกันหมดเลย แน่นอนครับอะไรนะครับในโลกปัจจุบัน นะครับ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปกับชีวิตเรานั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึง และวันนี้ Top Up to Rich บอสทั้งสองสร้างให้เราหมดแล้ว อย่างที่อาจารย์กฤษบอกเลย ครูกิตบอกเลยครับใช่ท่านสร้างให้เราหมดแล้วแล้วทำไมเราต้องติ๊กข้อยากด้วยล่ะ ข้อสอบอ่ะแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เกรดที่ดีอะครับบางคนสอบตกด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นติ๊กข้อง่ายสิครับธุรกิจเราหนึ่งนะฮะสมัครเข้ามาไม่ได้ มาคัดเกรดคนเลยไม่ได้มาคัดการศึกษาหรืออายุเลยไม่ต้องเก่งด้วยไม่ต้องผ่านประสบการณ์ด้วยหลายๆท่านเลยที่ขึ้น Ruby พูดแผนยังไม่ได้เลย พูด Top Up to Rich ยังเป็น Top to Rich Top to Rich อยู่เลยอ่ะยังพูดไม่ถูกเลยแต่เป็น Ruby รับรายได้หลักแสนไปแล้ว ก็นี่ไงครับ วัฒนธรรมองค์กรที่บอสของเราให้กับพวกเรานี่ไง เคลื่อนคนไงวิชาเคลื่อนคนเพิ่งไปเมื่อวานนี้เอง ใช้วิชาเคลื่อนคนดีครับ นะทำเท่านี้ท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอ ศึกษาเรียนรู้กับมันครับ วันนี้น้องสาวผมโค้ชหมูโค้ชไก่ธีรยุทธ์นินพานิชโค้ชหมูประภัสสรน้อยสิทธิ์นู่นไปอยู่ทุ่งสงนู่น เดินทางไปเปิด center ที่บ้านตัวเอง เพราะอะไรครับเพราะวันนี้เก็บคนครับทางภาคใต้ให้หมด จับมือกับโค้ชปรางจันมณี นะครับ วันนี้นะผู้นำหลักๆของเราโอ้โหไม่หยุดครับแม้แต่ลมหายใจตื่นมาก็ T2R Top Up to Rich กันแล้วครับ โอกาสแบบนี้ ในเมื่อเราเจอก่อนคนอื่นเรารู้ก่อนคนอื่นคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนเหล่านี้เขาก็มีวันแรกครับที่เขาไม่รู้ เขามีวันแรกครับที่เขาต้องเข้ามาเรียนรู้และศึกษาแต่เขารู้ไงครับว่าธุรกิจที่มันสามารถหยุดได้สามารถแบ่งปันคนอื่นได้และทำแบบมีความสุขได้มันคืออะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับโดยประมาณนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขับรถนะครับขับรถอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วครับเดี๋ยวเราเจอกันที่บริษัทนะครับขอบคุณครับ ครับพี่ต่อยครับผมคืนไมค์นะครับรถเยอะมากเลยครับคืนไมค์ครับ